ลุยต่อ เอ้ชุติมาเดินหน้าฟ้องฟร้องศุภกิจเวรกรรมมีจริง สำหรับเรื่องราวของเอ้ชุติมานายนากับอดีตแฟนเด็กฟร้องศุภกิจ โดยก่อนหน้านี้ทางทนายรัชพล สิริสาครได้เผยว่าฟร้องได้ถอนแจ้งความเอ้ชุติมาแล้วและจะรับผิดชอบเองเรื่องภาระต่างๆเอง ล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกหก เอ้ชุติมาได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งถึงเรื่องดังกล่าวในรายการแฉที่มีเพื่อนรักอย่างมดดำคชาภาเป็นพิธีกร โดยมีช่วงหนึ่งพิธีกรถามว่าคิดจะฟ้องเขากลับไหม ซึ่งเอ้ชุติมาก็ได้พยักหน้าพร้อมตอบกลับว่า ฟ้องเพราะตอนเขาทำอะไรเขาไม่คิดไง เพื่อให้เป็นบทเรียน ซึ่งเอ้ชุติมายังได้บอกอีกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่ว่าเอ้เองอาจจะเป็นคนที่รักใครแล้วเต็มร้อยเกินไป ต่อไปก็จะกลับมารักตัวเองเยอะๆ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ว่าจะไม่เก็บเงินไว้ที่ใครแล้วนะคะ จะเก็บไว้ที่ตัวเอง